กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางไปติดตามตัวเลขกับน้องทองครับท่านผู้ชม เป็นเด็กที่มีเส้นครับท่านผู้ชมเนาะฝันยามใดออกยามนั้นถูกตลอดครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทงกับทีมงานหูยินข่าวบ่รอช้าครับ กำลังเดินทางไปบ้าน น้องทองครับท่านผู้ชม เพราะว่าน้องทองนี่สงสัยสิกลับชาติมาเกิดครับท่านผู้ชมเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเกิดเป็นปลาทูครับท่านผู้ชม เขาจับลงเรือล่ะครับท่านผู้ชมเนาะถูกฟันข้อขาดเครื่องเลือดอาบครับท่านผู้ชม แต่ที่สำคัญนี่ได้เลขมาฝาก เอฟ ซี เด็ดๆครับงวดวันที่สิบหกนี้เนาะครับ ไปถามน้องทองกันครับว่า เลขงวดนี่สิเป็นตัวไหนเรื่องเล่าสิเป็นแนวไหนครับ ไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับน้องทองสวัสดีครับครับผม
สวัสดีค่ะน้องทองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องทองค่ะ
แนวทางดีๆครับกับหลาทองน้องทองครับ ฝันย่ามใดออกย่ามนั่นว่าสันครับท่านผู้ชมเนาะบ่พลาดครับมื้อนี้วันเสาร์ครับท่านผู้ชม วันศุกร์ครับวันศุกร์ขอโทษขออภัยวันศุกร์ครับ เอฟ ซี เนาะ ตามจนพบครับท่านผู้ชม เว้าสู่ฟังแน่น้องทอง
ครับ
ฝันแนวใดครับ
เป็นปลาทูครับ
ฮะ
เป็นปลาทูครับ
ฝันว่าได้เป็นปลาทู
ครับ
ห่วย ฝันคือฝันแปลกแท้เนาะ เอฟ ซี บาดนี้
มีก็ ผม ถูกจับครับ
ฮะ
ถูกจับ
ฝันว่าได้ถูกจับ
ครับ
เป็นปลาทูถูกจับ
ครับ
ครับผม ถูกจับไปไสล่ะครับ
ถูกจับขึ้นเรือครับ
ถูกจับขึ้นเรือ
ครับ
ครับผม ขึ้นเรือไปไสล่ะครับน้องทอง
ขึ้นเรือไปครับ มี เขาก็ มีลมมา แล้วก็ฝนตกครับ
ครับ
อันนั้นกล่องก็ล่มครับ
ครับผม
ปลาหลุดออกไปเบิดครับเหลือผมผู้เดียวครับ
ครับ ในความรู้สึกก็เป็นปลาทูอยู่
ครับ
ครับผม
แล้วก็เขาก็เอาผมไปฆ่าครับ
ห่วย อุ้ย กัปตันนั่นบ่เอาไปฆ่า
ฆ่าสู่ลูกเรือกินครับ
กินตัวเลย
ครับ
อุ้ย สร้างว่าแท้ อุ้ยนั่นเธอสิให้เลยครับ เอฟ ซี บ่ต้องย้านเด้อน้องทองเด้อ มันเป็นความฝัน
ผมตายมาผมก็ตื่นขึ้นครับ
ฆ่าถือฆ่าตายแล้วก็ตื่นขึ้นเลย
ครับ
จั่งใดอีกบาดนี้
ผมตาย ผมถูกอันนั้น คนเทิงเรือสิบกว่าคนครับ
สิบกว่าคน
ครับ
มาฆ่าน้องทองบ่
ฆ่าผมผู้เดียวครับ นอกนั้นหลุดออกไปเบิดครับ
ครับผม อืม เอาเขาเรียกว่าฝันร้ายกลายเป็นดีเนาะบักหลาเนาะ ครับเราก็ไปทำบุญทำหยังเนาะ พาแม่ไปทำให้พ่อแม่พาไปทำบุญจักหน่อย
ครับ
ครับ จั่งใดอีกบาดนี้
ผมก็ตื่นขึ้นมาครับ
มิ ตื่นขึ้นมาเลย
ครับ
อ้าวเป็นแนวนี่แหละครับผมท่านผู้ชม
ตื่นขึ้นมากลางดึกครับ
กลางดึก
ครับ
มีตัวเลขบ่บาดนี้
มีครับ
ตัวใดครับ
ผมตาย ผมถูกจับมามีเก้าสิบเอ็ดตัวครับ
อิหยัง
คน
ปลา
ปลาที่ถูกจับมาเป็นเก้าสิบเอ็ดตัวครับ
ปลาถูกจับมามีเก้าสิบเอ็ดตัว
ครับ
อืม
หลุดออกไปเก้าสิบแปดครับ เหลือผมผู้เดียวครับ
ปลาทั้งหมดมีเก้าสิบเอ็ดตัว
อุ๊ย <coughs> ผมก็หลงครับ
เอาไหมครับ ตัวไหนก่อนนะ
ผมก็มีปลาเก้าสิบเอ็ดตัวครับ
ปลาเก้าสิบเอ็ดตัว
หลุดออกไปเบิดเลยครับ เหลือผมผู้เดียวครับ
เหลือตัวเดือนเหลือตัวเดียว
ครับ ผมตัวใหญ่ที่สุดครับ
โอ้ ตัวปลาตัวใหญ่เนาะ
ครับ
เก้าสิบเอ็ดหลุดออกไปเบิดเหลือตัวเดียวก็สิเป็นจั่งใดบ่าวทองพูน
หลุดออกไปเก้าสิบตัวครับ
ก็เหลืออยู่เก้าสิบก็เหลืออยู่ตัวเดียวตัวเนาะ
ครับ
มันไปเก้าสิบตัว
ครับ
ห่วยก็สิหนึ่งเก้าศูนย์เท่านั้นแล้วเนาะครับ
ครับ
แม่นบ่หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง หนึ่งเก้าศูนย์ก็ได้เนาะ
ครับ
อายุจักปีละบักหลาตัว
สิบเอ็ดครับ
อายุสิบเอ็ดปี
ครับ
ครับ อืม แต่ปลานี่น้ำแปดครับ เอฟ ซี เนาะ ปลาน้ำแปดคันถ้าจะเอาเหลือตัวเดียวหนึ่งเก้าแปดก็ได้ครับคันถ้ามันแปลหนึ่งเก้าแปดครับ เอฟ ซี เนาะ น้ำก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วครับ น้ำทะเล น้ำหนึ่งกว้างใหญ่ก็เป็นเก้าครับหนึ่งเก้าแปดหรือว่าหนึ่งเก้าศูนย์ครับเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะแม่นบ่ครับน้องทองพูน
ครับ
อืม
แล้วก็อายุน้องอายุสิบเอ็ดปี
อายุสิบเอ็ดปีครับน้องทองตัวนี้ฝันร้ายกลายเป็นดีบ่เป็นหยังมีเลือดแดงบ่
มีครับ
เขาฟันนั่นเลือดไหลบ่ล่ะ
ไปครับ
อันเขาฟันส่วนใดก่อน
ส่วนคอครับ
ส่วนคอป๊าดโธ่คือเป็นตาย้านแต่ดิ้นดาวๆเลย อืมบ่ต้องเศร้าน้องทองพูนมันเป็นความฝัน เนาะ
ครับ
เอาคันถ้ามันซื้อเลขสิซื้อตัวใดเอาซื้อลอตเตอรี่นี่
เก้า เก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ครับ
เก้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งศูนย์
ครับ
ครับผมเอาเอาตามที่น้องท่องว่านี่แหละครับ เอฟ ซี ครับคันถ้ามักสามตัวก็สิจดไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับตามที่บ่าวแอมมาทงแปลให้เนาะ มีอีหยังอีกบักล่ะ
เบิดแล้วครับ
ฮะ
เบิดแล้วครับ
เบิดแล้ว
ครับ
โอ้เบิดแล้วครับท่านผู้ชมอยู่ปอใดล่ะครับนี่
ปห้าครับ
ปห้า
ครับ
นั่นอืม ขอบคุณครับขอบคุณครับน้องทองขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะน้องทองขอบคุณ
ขอบคุณน้องท่อง
ครับผม
ค่ะ
ครับขอบคุณน้องท่องครับสวัสดีครับ
ครับเนาะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่ลองเบิ่งกับน้องทองครับเพิ่นฝันแปลกๆครับท่านผู้ชม แต่ฝันยามใดพ่อใหญ่เพิ่นว่าถูกยามนั้นครับเดี๋ยวทีมงานบ่าวแอมเราทงสิจดไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับไปรับชมเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนะตัวเลขของน้องทองครับท่านผู้ชมเลขสามตัวหนึ่งเก้าศูนย์ หนึ่งเก้าศูนย์ครับแปลให้น้องทองนะครับท่านผู้ชมหนึ่งแปดเก้า หนึ่งแปดเก้าครับอายุสิบเอ็ดปีครับท่านผู้ชมกระตัดเลนครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็เก้าศูนย์ครับหนึ่งแปดแปดเก้าครับท่านผู้ชมงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่ครับน้องทองครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่ยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝากครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเราสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ